สวัสดีชาวไทย
เอาไว้
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีกินเหล้าที่ถูกวิธี
เดี๋ยวค่อยดู
น้องเขาเริ่มหัดกินเหล้าใหม่ครับ กินเหล้าน้องๆกินยังไงครับ
อย่างนี้ครับ
อันนี้อาจจะดูเกรงไป
อันนี้กูขอถอยก่อนละ
วิธีกินเหล้า นะ คือเด็กวัยรุ่นไทยบางคนเวลากินเหล้าจับแก้วผิดวิธีจับแก้วเกรงเกินไป นะบางทีวิธีจับกินเหล้าคือต้องจับหลวมๆจับหลวมๆนิ้วจะชี้ไม่ชี้ช่างมันไม่มีใครว่าเราเป็นเกย์ นะช่างมัน วิธีกินเหล้าที่ถูก คือวิธีนี้นะฮะวิธีกินที่ถูก แล้วต่อไปเรามาดูวิธีที่ผิด เด็กวัยรุ่นส่วนมากไม่รู้วิธีที่ผิด เด็กวัยรุ่นส่วนมากจับแก้วเกร็งเกินไป พอเวลาจะกินทำให้พลาดได้ อันนี้คือวิธีที่ผิด อันนี้วิธีแรกที่ผิด เหตุการณ์ที่สองในวงเหล้าส่วนมากวัยรุ่นชอบเจอ เคยเจอเพื่อนแบบเมาๆแล้วกินเหล้าแบบท้าชนหมดแก้วไหม เจอทั้งคืนไหวไหม ไม่ไหวเหนื่อยสมมุติอ่ะพี่ท้าเอ้ยหมดแก้วเว้ย หมดแก้วปอนหมดแก้ว
วันนั้นก็เปียกแบบนี้
หมดแก้วหมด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  หมดแก้ว
ไป
หมดแก้ว
ไม่หมด
หมดแก้ว
ไม่หมด หมดหมดโอ้ยสั่นเลย
ถ้าอย่างนี้ผมให้ไม่เกิน5แก้ว
หมด
มาดูวิธีของผม ดูสดีหมดแก้ว
ยังหมดแก้เตอร์
หมดแก้ว
โอ้โหกูเต็มเปี่ยมเลย
ทั้งคืน ไม่มีใครกล้าแดกด้วย เชื่อผม โอเคนะครับ
ลงเลย